แต่ยมเมียนแดตังวะ
แน่ ละว่ายัง เออเอาไปก็ว่า กำแต่เฮ้ย อายายอาย
เยอะมาอ๋อ
ยายไปเมียนให้กูนเจ้าพอบ้านเฮ้ย
อย่าเลย ซี่หลวงพ่อบุ๋ง ในเงี้ยหมดอยู่เนอะ
หน่วยตะเกียบฮะ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีมาพบกับผมเรากับ วัยรุ่นทำกินพี่น้องนี่นี่นี่ วันนี้พากันมายิงหนูอีกคือเอาพี่น้อง นี่วันนี้ทีมงานมาห้าหกคนแล้วพี่น้อง
โอ้เสเลยล่ะ
มาหลายเติบอยู่นี่นี่
ดูไง
พันใหญ่มากคือเอาพันใหญ่นี่นี่นี่ นี่พันใหญ่พันใหญ่นี่ นี่พันใหญ่
สวัสดีครับพี่น้อง
เออสวัสดี นี่พันโอ
ครับ
นี่ นี่คือเก่าคนนี้
เอาสุสีสมาด้วย เอาสุสีสมาด้วย เก็บกบ จนปนเบือกเปียกเลย
นี่คน คนเสื้อเสื้อทหารนี่ sniper นี่นี่พี่น้อง
บอกเบือกเปียกเลยไหนไหนใครคลิป
นี่ ผมพากันมาบ่ได้ไกลจากหมู่บ้านเจ้าของหรอกพี่น้องนี่
อ่ะอ่ะ อ่ะพี่
ครับมาหากินแถวๆบ้านที่นึงพี่น้องบ่ได้
ทำทากินรถปิกอัพมาซื้อๆนี่บ้านอยู่ตรงนี้เอง
บ่ได้ไปไกล อ่ะนี่มาหา ลอยลำลอยลำตามคลองเลยพี่น้องลอยลำตามคลองแล้วก็สิหาใส่บ่วงกันนำพี่น้อง
ไปเบียร์ไปซองที่ไอ้รวมไหม
ไป ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนี้นะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจครับนี่ ไปนี่ไงเขาเริ่ม เตรียมของก่อน
อันตงัดยี่เนี่ย ฮะ
บุญแล้ว
นี่นะห้องที่เนี่ย
นี่ก็สิเอาห้ำ เอาห้ำผสม
เออเดี๋ยวคลองนะเว้ย
ผสมใส่
บุ้ยบ่
เขาเปลือกน้ำพี่น้อง
ยังไม่รับดุงบ่
ต้น
เขาเจ้าเม็ด
บลูทูธนะต้นไม้บลูทูธ
ที่สามน้ำพี่น้อง ของกระสอบครับ
เน็บนะเดือนเน็บเลย
ไปไป ไปไป
ไม้บลูทูธหนา
งูไปตั้งเน็บตรงนี้เอาแบบนี่พันใหญ่เขายอดลำอยู่พี่น้อง คือบ่พันใหญ่เบิ่งแล้ว
คือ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 
คือบ่ จำจำไว้พี่น้อง ครับผมผมก็ถือบ่วงมากันพี่น้อง นี่ติดติดกันเลยนะมันจะได้
ไม่
นี่ตรงนี้โรยเลยวะ ทางนี่สุดยอดเลยพี่น้อง ทางนี่ คือสิหนูใหญ่แห้ง มันเท่าขาแล้วพี่น้องเลยหนูนี่
ว่าพื้นน้อย เคยแล้วป่ะตอนนั้น
นี่นี่นี่
เนี่ยมันปั่นแล้ว
พูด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 จักหน่อยนะพี่น้อง พวกเขาย้อนลำ พันหยองอยู่ทางพุ่นพี่น้องพุ่นครับพันหยอง พุ่นพันหยองใส่บวงอยู่พุ่นพุ่น พุ่นพันกล่อง พันใหญ่ เห็นบ่ครับพี่น้องเสื้อสีส้มลอยลำ นี่ผมสิมาใส่บ่วงแล้วเลาะนี่ แต่อยู่ทางพุ่นพุ่นผมมาเบิ่งกับพันใหญ่ ทางพุ่นห้อยแลนเละหมดเลยพี่น้องพุ่น แต่ผมสิมาใส่นี่ให้พันหยองเขาไปใส่ทางพุ่น ผมสิมาใส่เลาะนี่พี่น้องไป ก็ใส่ได้มาหลายขั้นครับพี่น้อง แต่นี่ปลาก็สิหลายคักเนาะพี่น้องเนาะ มาใส่น้ำมาใส่เบ็ดตอนมีน้ำสิเนาะ เจอเลยนะ กบสิหลายเนาะพี่น้อง คนน้ำ อุดมสมบูรณ์แห้งเลยนี่ ปลามันจะออกจากสระนี่ ทีมงานไปโรยโรยอ่ำโรยตามคลองไปพุ่นแล้วเขาก็ชี้แวะโรยตามทุ่งนาพี่น้อง เบิ่งคุยพี่น้อง นี่ นี่คุยพี่น้องอู้คุยใหม่ๆเลย นี่ทางมานี่ ทางมาจนนี่ เบิ่งข้างในนั้นเละหมดเลยพี่น้อง เละหมดเลยครับ อู้ขี่ใหญ่มา โอ้ยขี่เบลอเลย หนูดูนี่ว่าพี่น้องโอ้ย ตาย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  เดี๋ยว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 ห้าม ทางมันจะเป็นแจ่มเลยพี่น้องเอ้ย นนครับ ตรงนี้คุยอยู่นี่ ลองคุยวะ นั่น เอาเลนอันนี้เลนออกคุณ ออกคุณนี่ ทางเลนมานี่ โอ้แจ่มๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่ก่อน แจ่มๆเลยพี่น้องทางนี้ ยังไม่มีคนมาใส่อีกต่างหากครับ ใส่บ่วงเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องป่ะ นั่งพักก่อนถาทีมงานมาก่อนพี่น้อง นั่งพักตอนนี้ทีมทีมงานเขาไปหยอดลำหยอดอย่างกันอยู่ นั่งพักเอาแห้งก่อนนะพี่น้องเด้อ หาทีมงานมาก่อน ไป หาที่จอดรถก่อนพี่น้อง ค่อยเอา ค่อยว่ากันว่าจะไปทางไหนอีก ไปพี่น้อง โอ้แต่บนที่ใส่บ่วงนี่เหมาะแห้งเลยพี่น้องเลย เหมาะแห้งเลยครับ บ่มีคนใส่น้ำ <coughs> หนูแลนกระจายเลยพี่น้อง ไปถ้ารุ่นตอนกลางคืนว่ามันสิแลนบ่
Sama atas ni.
นี่พี่น้องนั่งพักก่อน มาจากยศลำเลยพี่น้อง นี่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 
นางผักยังก่อนที่นี่ผัดบ้าพอแห้งหรอ
นั่งพักก่อนพี่น้อง
ยังไง
หุงข้าวหุงปลาก่อนพี่น้องเลย
ไปโซระยะครับฮะ ทีมไอ้
ไม่แต่งขึ้นแล้ว
ดี ด้วยเนี่ย เดี๋ยวก็รัก แล้วแต่ที่น่ากลัวต่อ ทำกินตามขา
ตัวจะต้องมีน็อตฟูเจีย ไอ้คุณ ตัวจะต้องมีน็อตฟูเจีย
โอ้ทำไมจะกรีดเลยตัวไอ้ แม่ก็พูดพูดที่บัว เฮีย
เนี่ย
ไอ้คนไว้
ให้ตัวแก้พอดี
โดนเลย
แก้แก้พูดโอ้เบียร์ด้วยไอ้ที่ เอาล่ะ พักกินแตงโม
เอาได้ทุกจะโดยไปเลย อ๋อคมเป็นบุญเรียวเลย
ลูกพ่อพี่เดียวครบเลย
โดยทันแจ้เลยเอา
ก็ทำเรื่อง
เอาด้วย
ตนเอ๊ะเลย
เอาด้วยแกนพอดง
ถึงว่าแล้วสไลด์ก็ดุงอย่างนี้ไต่ที่เราดวง
พี่เราผมบอก
พอพี่เรียวคมนี่ เอา
เจียเจียเจียฮิเดี๋ยวผมเป็ดเจียชื่อ
อืม
เอ็มดี
แต่ยมเนี่ยได้ตังค์วะ
เอ็มเจียเถอะ
ละว่ายัง
นะพี่น้อง กินเมียง เดี๋ยวเราอีกผงด้วยกัน
บอกไอ้แม่ ยมปลาดุกเกียปะ โอ้ไอ้กอม กันบงซะ
ทางนี้เป็นรองจีแทง
นะให้กูได้ต่อเวท เอาไปกินเลย
เนี่ยลอง
ปัน พูด ต่อก็ได้ต่อเวทครับคุณก็ได้กลับบาทกลับน้องอู้ไปเลย
ไปปวดตา
ลงไม่ต่อ
เล็กคุดคุก
นะให้ต่อแต่เดือนเราเอง
มือปังลูกแล้วปังมุ้งเตือนตัวไอ้เดียวมั่วเดียวตัวมองวิธีตัว วางตัวก็ได้ต่อจำเงินลงตาเลยล่ะ ตาอู้ลงในตอนกลับบาทกลับน้องเรา ไอ้เลยลูกปัน
ไม่ต้องพูด
แล้วก็พอรถเราต้องเปลี่ยน
จึงแอร์ลูกสูงกินเลย
กับตัวขนม
หายโว้ย
เบื่อเพื่อนเยอะครับพี่น้อง
ลบดู
บาท
เมื่อเอาเอาเนี่ยจีละลูกเบียร์
เอ้ยหก บายหกตรงเลยเออไหนตามไหนการไหน
มามาพี่น้องกินเขา
อืม
ได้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 เอามา
จานก่อนเจ้าเด้อ
ข้าวโยงบนอะไรได้บนโดยแกนได้
นั่งก่อนได้เปรียบ
เท่าไอ้แกนั่นได้
ลอยบน
นะฮะไม่เท่า
เออ
โดยแพะนะ
ยายเออโอ้สี่พอคนนี้ถ้ามันนี่ก็ไอ้
ได้แล้ว
นี่นี่นี่
โชคไอ้หมาน
นี่ลาน
พอเจนดาบอ่ะ
ไอ้บ้าน
พูดแต่แล้วไปมา
เด้อ คนเจ้า
ได้
มารัว
คือมกนอกเจ้าพวง
ลูกนกลูกกา ยังได้กับแบกไอ้แจกจ่ายเด้อไงเนี่ยไงเจียงไงละอ่ะยังหน้ากัน
ดีเลยวัฒนาดีเอง อดแล้วจีคุมเนี่ยอดแล้ว
อ่ะคือไอ้ปลายแปดแสนน่ะตูไอ้ห้าหมวกบ่บ่เอ้า
บัวบัวเด้อใจแล้วเด้อ
กินน้ำลูกน้ำลานเด้อนี่เดี๋ยวว่าได้ปงได้นั่นเด้อมากินเด้อถ้าไม่มี
เอ้ยนี่ยิ้มรอ
เออ
เอ้ยยิงเองรอเลย
ร้านมายิ่งหนูขอ
ภูมิใจแล้วเนี่ยสบายใจเฉียบ
แบ่งลูกงัวลูกกล้วยให้ลูกให้หลานแน่อยากวิธีหลายเด้อยังก็ให้กินแล้ว
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานปีใหม่
เออเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแน่ มา บ่ใกล้ดอก
เดี๋ยวใครดูอะไร
สามสี่โล
ไปรวบแล้วมันละโอ้ย
รถ
รู้ตา
รถไอ้กระเตียงคลังมา
ไปกันไหนเกิดไปก็ได้หุ้ย
เลย
เว่าไปกันไหนไปเกิดเลย้จิ้มกำลังเลย
โอ ย ก็ดึงลาไป
บอก
เออ
ไอ้เหรอ
เกิดประเกิดกันแน่ๆประเกิดก็ว่า กำกันเฮ้ย อายายอาย
เจี๊ยเจี๊ย
เออมาอ่ะ
ยายไปเมียนให้กูนเจ้า
อืม
พอบ้านเฮ้ยบ้านหกบ้าน
เออดีเฮ้ยเราไปเกียตาเดี๋ยวคมตาเออ
เนี่ยยอง
ย้อนกับไปยาว
เจ้า
ดอมเจ้า ดอมเจ้า มันจุดตะเวเลยบ่
โห
เนี่ย
โหเงี้ยโหเฮกลอย
ไหน
โป่งเท้า เลย
คุณเอาป้านในมุดเกาะบ่เยอะ
ว่าคือบืนออกบังเนาะ
โอ้เนี่ยฮะ
บืนออกบังเนาะ เออมาเยอะยุ่ง
น้อย
พี่น้องนั่งพักกินมาม่าก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ได้อยู่หนูนั่น สามสี่โตแล้วพี่น้องรอบหนึ่งนี่
เอาไปขายซื้อมามากิน
เออเอามาขายซื้อมาม่ากินแล้วนั่งพักเอาแห้งก่อนพี่น้อง
เฮ้ยเนาะ
อืม
ซื้อซื้อของให้ห้องหน้า
มีแต่พันนี้ไง
ไอ้บัวคอยแห้งซื้อกินของเจ๊กเนี่ย
มีแต่พันนี้ไงพี่น้อง
เรื่อยๆไปเรื่อยๆอยู่ก็ได้เองแหละ
ตอนหัวคำไปสไนเปอร์เนี่ยเริ่มดึงแล้วเป็นพานใหญ่แล้ว ตอนเช้าเลยสมาตัวหนึ่งเนี่ย
เออมันมีตัวใหญ่อ้วนๆนะพี่น้อง นั่น ไหนพันใหญ่
นู่นพานพานใหญ่ใส่กระเป๋าดิเขาไม่ซื้อหรอก
ตัวแม่สดโอ้
พันใหญ่ไปไหนมานบ่
น่าหลวงพี่โอ้น่าหลวงพ่อ
พันใหญ่มาแล้วคนพี่น้อง
ไหนอะทุน ทุนทันแล้ว
ได้สด
อยู่บนม่วงอะทุนทันแล้ว หมอที่
นะ
ฟงไว้ที่ไหนเนี่ยวะพูดกันไหนวะ
ปื้ย
เฮ้ย
ก็แต่รุ่นรุ่น
อุ้ยใส่อีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้ให้ปีปานไอ้แก๊ส
ผ่อนก็แก๊ส
อื
โอ้เต็มจอแล้ว
อ คือเด้มองว่าคะแนนวะทำคะแนนวะสู
เอ้ ต้องแอตัวฮะซอยสามกลมยิง
นี่มานั่งพักก่อนพี่น้อง ทำคะแนนวะ
อ๋อกองเลยคุมตี
นั่งพักเอาแห้งก่อนพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยมาอียิงเหรอ
นั่งพักเอาแห้งก่อน
ที่กำลังเลย เนี่ยจะจะปั่นบุญบนเองเนี่ย
เอาอันยิงไหม
มือล็อกมือล็อกรอยเออมือจะอาเปียกมือจะพอดีปลุ้เลยงัดเสียบ
สอง
ให้เราห้วยไปรวบเลยปะทะเราห้วยเลยปะทะเลย
สะพอดีเลย งัดโอ้ยใส่ใส่โลกโว้
หลวงพ่อเนาะรอบไหนรอบนั้น
เฮ้ใส่ตะกองกูเลย
เราเราเดือเรานั่นเด้
เออไอ้
บุญปัน
อันนี้ก็ไปจะโชว์เธอก็ จุ้ย
ไปมา ก็ปลา
อัดฉีดไอเด้แต่อัดฉีดไอ้เหมือนกันจะเลย
อาทิตย์ตะ
เอา แน่เนี่ยเอา
โอ้ย
ไอ้ที่ ต้มดี
อัด อัดฉีดหลอกกูแล้ว
เราคิดเลยไอ้
อัดฉีดโล ไอ้ลิงชอยไอ้ยากุมย้อนวะ
ขาลงวะโอ้ใส่คุกเก็บอยู่
ไอ้บอกโอ้จีเตียว
โอ้ ที่ไอ้ทอยเจะคุมย้อนไว้
เต้าไป ฮะ
ได้โยนั่ง
เต้าแล้วฮะ
เต้าเฮ้ย
ได้โยสามสี่โตแล้วพี่น้อง
ดูแล้ว
เออกระเต้าว่าเจอจะดึงเอง
นั่งพักเอาแห้งก่อน
เต้าไว้
เต้าแล้วเดี๋ยวมันมาได้ไม่เต้า
เต้าได้พุทธเต้าไว้เลย
ทอฮะ
นั่นน่ะก็ลวก
พันใหญ่มาแล้วพี่น้องพันใหญ่มาหันไปสองโตแล้วนะพี่น้อง
ไม้ดิไม้ดิ มีไม้ไผ่น้อยๆก็ยกขึ้นได้แล้ว
ไอ้ตะเกียบปากนะนี่ไอ้มีดเพื่อให้กรอบลวกให้เลยไป
มาแล้วนี่พันใหญ่
อุ้ยนี่เจาะหูแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
เอ้ยเอา
หูน้อยๆ
ไหน น้อย
เออพันใหญ่
ฮะ คือ ศิลปะ
นี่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 
นะ
มีตัวใหญ่เลยพี่น้อง
อันนี้ไอ้
มีตัวใหญ่เลยครับนี่
ตัวตัวนี้ไอ้ก็
นี่นี่นี่อันนี้ถอนขนเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่
คนปั้นเองเหรอ
นี่ถอนขนอีกแล้วครับ
เพื่อด้านบนหลวงพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ฟอนปั้น
บนเยอะอยู่
โอ้วะ
เพื่อน
เพื่อกันไหนวะ
เออมันปัดบนสะเพียนอย่างเงี้ย
หลวงพ่อห้วยเจ้าตาเฮียนี่น่าเฮีย
ปั้นมันสิเพื่อน
ไปดูปันโรยตัวเจ็บ
ตะเพียน
จับให้ดิ
เออ
ตะเพียนนาเฮีย
อืมสะเพียนเนี่ยไอ้ตัวพืชเจ้า
ตะเพียนโคโคไอ้บ่หรือว่าตะเพียนกันนานี่
คนเคยเลยมือฟอนปั้นเลย
วันให้ยอตะไม่บ่
นี่รุ่นนี้เลย เนี่ยมันมือทำไม
เฮียตะเพียนเนี่ย
โอ้ย
อ่าบินมาเนี่ย
นั่งพักเอาแห้งก่อน
จังเลย
ทางคุณปอ
ก็กล้าบ่
เอออีแท้แต่ตัวแรกแล้ว ตัวสองก็
ตัวสามตัวสี่แล้วดิ
อีแท้นี่นะ ตาบุญดาดาละจีลำดวนนึงอ่ะ
เออจะกอบเต้าตู้อบกี่ฮะกอบล้อเลยอีเลย
บู บูน่ะเบิร์ดอ่ะบูเลย บูทำไมสอ
โคตรปวดอะไร
ต้องจุ่มดะต้องจุ่มดะ
เออ
เอ้บ้าเออขันมองดีกยุไหนล้อดีใจ ล้อเลยดะเด้
โอ้ยปัดปักในบนมึงต่อเสาะดู
บะจุบดะเออขันดีกยุไอ้
ตาเธอจะคิด
กุดดินเจอกันแกลบ เออ
ดองต่อวินาทีสุดท้ายจำ
แล้วเพิ่งนับศพทหารสิ
เออ
โน่นเดี๋ยวมีแล้ว กอบกี่ฮะ
ให้บ่ ให้ให้กันนะโอ้ย
ก็
เจ้าเจ้าเจ้า
พอๆกันแหละ
เกิดนี่เฮ้ยเกียร์อะไรเฮ้ย
ขายนมกินมานี่เยี่ยมมากๆโอ้ย ก็ได้เฮีย
ลุยเครื่อง
น้องอภัยเฮ้ย น้องไอ้บุญไปซึ่งรอปันไทยเออให้อภัยอยู่ละ เขาก็จะให้กินอยู่ดอกมาพี่น้องกินมาม่า กำขีหรือว่ากำตด
เอ็ดบูมเด้อ บูมไปบูมมันให้ไปตาเลย เหมือนกันแล้ว
อย่าเลยซี่หลวงพ่อบุ๋ง อย่างเงี้ยมันอยู่เนอะ
หน่อยตะเกียบฮะ
ใส่เงาเอ้ย
ก็ตะเกียบ
บางในบุญตะเกียกูบวง
เอ้ยพี่เอกปองคือนังวะ
อืมกับปองดอกลอย
เรียบร้อยแล้ว
โดยตรงปีกู
เรียบร้อย
โอ้เนี่ยถ้าเตาะโดยเธอหนังพอดีอย่าง
ทำไมหุ้ยเอ็ดดุดาน
ใช่โดยก็โดยตรงปกติ เราใจเย็นเลยดิ
อ๋อส่วนน้องนี่ไปดูแล้ว
โอ้ย
น้องสนุก
บา
ไป
โอ้ ไปโรยเยอะถึงถูกปั่นของมัน
บูไอให้ว่า
ปั่น
เรือจีรวมปันกูดูว่า อีก
เราไป พอเขาอะไรเขาชนวนเราไป
บ่แต่จอกอกูใครฮะ
นอ
ยอมรับฮะ
อืม
ปัง
ปัง
โอ้มันเอาโดยนังวะเราลบแล้ววะ ดึกเราก็ลบแล้ว
จบแล้ว
ปันเดือบลบเราก็ลบแล้ว
กูต้องตัวกูเป็นตู้
แล้วแกโมก็เนี่ยไปกันในกุณตุหรือเปล่า
ปันเป็นได้นา
ไอ้ลืมจะเปลี่ยนเอง
ดูนะนาตู้
น่ะตู้นั้นน่ะตู้กองลึกกูดีๆเลย
วัววัวกันในคุยเตนอไปกุณตุ
ไอ้บัวหุยปีเพื่อแล้วก็ไปนะใครฮะ
ไปตัว
มันมองอยู่ว่ามันกว่าป้องจี
เนี่ยมาให้บืนตำมันเอาแล้ว
มันกลางด้วยพืช
เราไปบืนก่อนต่อ
ก็ปองเนี่ย
ป้องนานล้อหมดตัวแน่เลย
วัวปองเออ ก็ปองเกีย
ตา
คนดทางดำเลย